เรียนพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัดที่เคารพทุกท่าน กับผมนายประยูรศรีวงศ์ชัย รองประธานคนที่หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัด พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินการชุดที่หกสิบสาม ขอชี้แจงเกี่ยวกับการเปิดประชุมใหญ่วิสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามคำสั่งของรองนายทะเบียน ในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้
แถลงการคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัดชุดที่หกสิบสามฉบับที่สอง เรียนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัดที่เคารพทุกท่าน ตามที่ปรากฏข้อมูลข่าวสารผ่านช่องทางการสื่อสารออนไลน์และช่องทางอื่น รองนายทะเบียนสหกรณ์ ได้ใช้อำนาจนายทะเบียน เรียกให้มีการเปิดประชุมใหญ่วิสามัญของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัดในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพิจารณาคำอุทธรณ์ขอกลับเข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์ของนายสุชาติพุทธลาที่ขาดจากสมาชิกภาพและเพื่อพิจารณาถอดถอนคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หกสิบสาม จำนวน สิบสี่ คน ตามระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์ว่าด้วยขั้นตอนวิธีการ ดำเนินการถอดถอนคณะกรรมการหรือกรรมการดำเนินการสหกรณ์และการยื่นอุทธรณ์ของสมาชิกกรณีคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์มีมติให้พ้นจากสมาชิกภาพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น เพื่อให้สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัดได้รับทราบข้อเท็จจริง จึงได้มีมติที่ประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ชุดที่ หกสิบสาม ในคราวการประชุมครั้งที่ ยี่สิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ออกแถลงการข้อเท็จจริงเพื่อให้สมาชิกสหกรณ์ได้รับทราบทั่วกันดังนี้ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัดมีฐานะเป็นนิติบุคคลตามมาตรา สามสิบเจ็ด มีคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งคณะกรรมการได้รับการสรรหาจากสมาชิกทั้งหมดโดยตรงและเสนอชื่อให้ที่ประชุมใหญ่เลือกตั้งโดยวิธีเปิดเผย ปัจจุบัน คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ชุดที่ หกสิบสาม จำนวน สิบสี่ คน มีสถานภาพ มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินกิจการสหกรณ์ได้ตามกฎหมาย และข้อบังคับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัดทุกประการ โดยได้ถือปฏิบัติในการดำเนินกิจการสหกรณ์อย่างระมัดระวัง ภายใต้ข้อกำหนดแห่งอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายสหกรณ์ ข้อบังคับสหกรณ์ และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง เหตุแห่งการเปิดประชุมใหญ่วิสามัญอันเนื่องมาจากนายธีรพงศ์สุรเสกสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัด เลขที่สมาชิก สามห้าสองห้าศูนย์ พร้อมกับสมาชิกชมรมพิทักษ์คุณธรรมในสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัด ได้จัดทำหนังสือลงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงประธานคณะผู้ตรวจสอบกิจการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัด แจ้งมูลเหตุพฤติการที่สมควรถอดถอนคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หกสิบสาม จำนวน สิบสี่ คน รวมจำนวน ยี่สิบสอง ประเด็นข้อกล่าวหา ทั้งนี้ คณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หกสิบสาม ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงตามข้อกล่าวหาไปครบถ้วนแล้วทั้ง ยี่สิบสอง ประเด็นข้อกล่าวหา โดยชี้แจงต่อรองนายทะเบียนสหกรณ์และชี้แจงต่อผู้กล่าวหาแล้ว แต่ปรากฏว่า ผู้กล่าวหาและคณะไม่พอใจในคำชี้แจงข้อเท็จจริงของคณะกรรมการดำเนินการ อันนำไปสู่การดำเนินคดีตามกฎหมายหลายคดี จากกรณีที่รองนายทะเบียนสหกรณ์กล่าวอ้างเหตุแห่งการเรียกเปิดประชุมวิสามัญเพื่อให้การดำเนินงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนั้น คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ชุดที่ หกสิบสาม ที่ถูกกล่าวหาทั้งหมด ได้ทำการโต้แย้ง การเรียกประชุมใหญ่วิสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ข้อกำหนดแห่งระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์ว่าด้วยขั้นตอนวิธีการการดำเนินการถอดถอนคณะกรรมการหรือกรรมการดำเนินการสหกรณ์และการยื่นอุทธรณ์ของสมาชิก กรณีคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์มีมติให้พ้นจากสมาชิกภาพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อ เจ็ด ที่ประชุมใหญ่อาจพิจารณาถอดถอนคณะกรรมการหรือกรรมการดำเนินการสหกรณ์ได้เมื่อมีเหตุปัจจัย วงเล็บหนึ่ง กระทำโดยทุจริตต่อหน้าที่ วงเล็บสอง จงใจกระทำการใดโดยผิดกฎหมาย ข้อบังคับ ระเบียบสหกรณ์ กระทำหรือละเว้นกระทำการโดยประมาทเลินเล่อ อันเป็นเหตุให้สหกรณ์ได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง วงเล็บสาม กระทำการใดอันเป็นการประกอบธุรกิจซึ่งมีลักษณะแข่งขันกับกิจการของสหกรณ์ และวงเล็บสี่กระทำการใดอันเป็นปฏิปักษ์ต่อสหกรณ์หรือกิจการสหกรณ์ แต่ปรากฏว่ารองนายทะเบียนสหกรณ์ไม่มีข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายข้อใดเข้าเงื่อนไข อันก่อให้เกิดอำนาจให้มีการเรียกประชุมใหญ่วิสามัญตามข้อเจ็ดแห่งระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อกำหนดวาระการถอดถอนคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ชุดที่ หกสิบสาม จำนวน สิบสี่ คนได้ การที่คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ถูกถอดถอนจากที่ประชุมใหญ่เสมือนหนึ่งเป็นโทษประหารชีวิตไม่สามารถเป็นกรรมการดำเนินการสหกรณ์ได้ตลอดชีวิต ตามมาตรา ห้าสิบสอง วงเล็บสี่ แห่งพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ประกอบกับข้อบังคับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัดข้อที่ เจ็ดสิบห้า วงเล็บสี่ เป็นการทำลายชื่อเสียงเกียรติยศศักดิ์ศรีและสร้างความอับอายให้แก่ผู้ถูกถอดถอนอันยากแก่การเยียวยาภายหลัง ดังนั้นการประชุมใหญ่วิสามัญจะต้องใช้วิจารณญาณที่ถูกต้องรอบคอบและปฏิบัติตามบทบัญญัติของกฎหมายอย่างเคร่งครัด ไม่ใช่เพียงว่าผู้กล่าวหาได้ยื่นคำร้องขอเปิดประชุมใหญ่วิสามัญเป็นไปตามระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์ว่าด้วยขั้นตอนวิธีการดำเนินการถอดถอนคณะกรรมการหรือกรรมการดำเนินการสหกรณ์และการยื่นอุทธรณ์ของสมาชิกแล้วก็เห็นเป็นการสมควรเรียกประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อถอดถอนคณะกรรมการ ดังนั้น การวินิจฉัยจะต้องตรวจสอบประเด็นการกล่าวหา ว่าเข้าเงื่อนไขตามข้อเจ็ดข้อแปดหรือไม่อย่างไรเสียก่อนแต่ปรากฏว่าไม่มีการตรวจสอบแต่อย่างใดอันอาจทำให้การเรียกประชุมใหญ่วิสามัญไม่ชอบด้วยกฎหมาย คณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หกสิบสาม จำนวน สิบสี่ คน มีที่มาจากการสรรหาจากสมาชิกทั้งหมดโดยตรง เพื่อให้ได้ผู้สมัครรับการสรรหาให้เหลือเท่ากับจำนวนตำแหน่งประธานกรรมการหรือกรรมการสหกรณ์ที่ว่างลงหรือตามวาระในแต่ละปี ตามระเบียบสหกรณ์ว่าด้วยการสรรหาคณะกรรมการดำเนินการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนั้น การที่จะทำการถอดถอนกรรมการดำเนินการสหกรณ์ชุดที่ หกสิบสาม ออกจากตำแหน่งได้นั้น จะต้องให้สมาชิกทั้งหมดเป็นผู้ออกเสียง การให้ผู้แทนสมาชิกออกเสียงลงมติจึงไม่เป็นธรรมแก่ผู้ถูกกล่าวหา การเรียกประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อถอดถอนกรรมการและพิจารณาอุทธรณ์ของนายสุชาติพุทธลาด้วย จะต้องให้ที่ประชุมใหญ่วิสามัญพิจารณาไปถึงพฤติการของนายสุชาติพุทธลาว่ามีความเหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งประธานกรรมการหรือไม่ กรณีแอบอ้างตนเองเป็นประธานกรรมการสหกรณ์ทั้งที่ตนเองยังไม่ได้เป็นประธาน โดยมีความผิดชัดแจ้งจากหนังสือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งที่สท ศูนย์สี่หนึ่งสองหนึ่งทับสี่หนึ่งเก้าสอง ลงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และหนังสือที่สท ศูนย์สี่หนึ่งสองหนึ่งทับสี่ห้าศูนย์หนึ่ง ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การกระทำเช่นนี้ผิดระเบียบและข้อบังคับของสหกรณ์สร้างความเสียหายในชื่อเสียงของสหกรณ์และความเชื่อมั่นของมวลสมาชิกสหกรณ์ต่อสหกรณ์หากปล่อยให้สมาชิกที่มีการแอบอ้างเช่นนี้จะก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยในการบริหารงานของคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ จากข้อเท็จจริงที่ได้กล่าวมาข้างต้นขอชี้แจงว่า หนึ่ง คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ชุดที่ หกสิบสาม ทั้ง สิบสี่ คนมิได้กระทำผิดกฎหมายข้อบังคับระเบียบสหกรณ์หรือกระทำการหรือละเว้นกระทำโดยประมาทเลินเล่ออันเป็นเหตุให้สหกรณ์ได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง อีกทั้งไม่มีพยานหลักฐานใดบ่งชี้ว่าผู้ถูกกล่าวหาทั้ง สิบสี่ คนกระทำโดยทุจริตต่อหน้าที่จึงไม่เข้าเงื่อนไขตามข้อ เจ็ด วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง วงเล็บสาม และวงเล็บสี่ แห่งระเบียบนายทะเบียนสหกรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เรียกประชุมใหญ่วิสามัญของสหกรณ์เพื่อถอดถอนผู้ถูกกล่าวหาทั้ง สิบสี่ คนออกจากการเป็นกรรมการดำเนินการสหกรณ์ชุดที่ หกสิบสาม ได้ ข้อ สอง ฐานะการเงินและการบริหารทางการเงินแก่สมาชิก สหกรณ์ออมทรัพย์ครูร้อยเอ็ดจำกัดยังมีสภาพคล่องไม่มีความบกพร่องทางบัญชีคณะกรรมการดำเนินการยังบริหารงานได้ปกติ ข้อ สาม มีการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จให้ร้ายใส่ความให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนใช้วาทกรรมการโน้มน้าวชักจูงให้เกิดความเกลียดชัง มีการสร้างเอกสารเท็จและนำเอาเอกสารการดำเนินงานสหกรณ์อันเป็นเท็จออกไปใช้โดยไม่มีอำนาจหน้าที่และไม่ได้รับอนุญาตดังนั้นคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ชุดที่ หกสิบสาม ผู้เสียหายจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะดำเนินการตามกระบวนการที่เกี่ยวข้องทั้งคดีอาญาคดีแพ่งคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกับเจ้าหน้าที่และผู้สนับสนุนให้ถึงที่สุดต่อไป จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ชุดที่ หกสิบสาม ขอบคุณค่ะ